สวัสดีค่ะ สาวๆ ol republic ทุกคน มาอีกแล้วนะคะ โยคะสีชมพู นี้เราก็มาดูท่าโยคะสีชมพูกันที่จะมีประโยชน์ทำให้กระชับต้นขา กระชับหน้าท้อง แค่นี้ก็ซื้อแล้วใช่ไหมคะ <laughs> แล้วก็กระตุ้นระบบการย่อยอาหาร กระตุ้นระบบการขับถ่าย เราจะมาเริ่มจากในท่าสุนัขต้มกันนะคะ จำได้ใช่ไหมคะที่วันก่อนเราเรียนกันเนาะที่จิ๊บใส่กางเกงสีเขียว <laughs> ค่ะ เราก็จะวางเท้าห่างกันหนึ่งช่วงสะโพก วางมือห่างกันหนึ่งช่วงหัวไหล่ใช่ไหมคะ ดันมือลงดันเท้าลงแล้วดันสะโพกขึ้นไปสูงๆ ขาตรงก็ได้หรือว่าขางอก็ได้ค่ะ ถ้าทำได้ก็ขาตรงเลยเนาะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราเท้ามาติดกันไว้ เราหายใจเข้าเตะขาขึ้น หายใจออกงอเข่า แล้วค่อยๆก้าวเท้ามาวางไว้ระหว่างมือทั้งสองข้าง ถ้าเกิดว่าก้าวครั้งเดียวไม่ถึงก็ไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆก้าวมาทีละนิดทีละนิดทีละนิด จนกระทั่งเท้ามาอยู่ข้างหน้าเลย แล้ววางเข่าข้างหลังลง เราดูที่เข่านะคะ ดูให้เข่าไม่ล้ำไปอันนี้ไม่เอานะคะ เราขยับเข่ามาข้างหลัง ให้เข่าอยู่ตรงกับข้อเท้าพอดีค่ะ จะได้วางได้มั่นคงขึ้น แล้วมือวางไว้ที่หน้าอกนะคะ ใช้นิ้วโป้งเนี่ยแหละค่ะ ดันไปที่หน้าอกให้ยกขึ้นสูงๆ หน้าท้องดึงเข้ามา แล้ว ลองดูนะคะ ถ้าเกิดเราเอามือทั้งสองข้างจับที่สะโพกเนี่ยค่ะ ให้สะโพกหันไปข้างหน้าอยู่ เท้าหลังตั้งขึ้นมาไว้ เพื่อจะได้ดันไปสะโพกขวาไปข้างหน้า แล้วก็ในกรณีนี้สะโพกซ้ายดึงกลับมาข้างหลัง เข่าตรงกับข้อเท้า มือวางไว้ที่หน้าอก แล้วหายใจเข้ายกขึ้นจากหน้าอกขึ้นไปข้างบนค่ะ พอหายใจออกเอาข้อศอกข้างขวาดันไปกับเข่าข้างซ้าย ดันเข้าไปแน่นๆเลยนะคะ ถ้าทำได้ก็ลงไปให้ถึงหัวไหล่เลยค่ะ ถ้าไม่ได้ก็วางไปกับข้อศอกก่อนก็ได้ จากนั้นก็เอามือข้างซ้ายข้างขวามาประกบกัน ตอนนี้นะคะเราจะดันมือข้างซ้ายลงไปหามือข้างขวา ดันลงไปเยอะๆ พอหายใจออกก็บิดตัว บิดตัว ให้นิ้วโป้งมาอยู่ตรงกลางหน้าอกพอดีเลยค่ะ มองข้างล่างก่อนก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าเริ่มสมดุลได้ ค่อยมองข้ามหัวไหล่ข้างซ้ายค่ะ ถ้าเกิดว่าเริ่มมั่นใจแล้ว ก็ดันเท้าขวาลงที่พื้น ยกขาข้างขวาลอยขึ้น ยกขาข้างขวาตรงๆ ดูนะคะไม่งอเข่ายืดขาให้ตรงเลยค่ะ ดันมือข้างซ้ายลงอีกจะได้บิดตัวมากขึ้นกว่าเดิม ขณะเดียวกันก็ดันเท้าทั้งสองข้าง โดยเฉพาะด้านซ้ายลงที่พื้นเยอะๆบิดตัวมองข้ามหัวไหล่ข้างซ้าย ถ้าใครจะไปต่อนะคะ เราก็จะเอามือข้างขวาวางลงที่พื้น อีกข้างหนึ่งก็เอื้อมไปข้างหน้าค่ะ ส่วนถ้าทำได้นะคะ วางส้นเท้าขวาลงไปที่พื้น แล้วก็บิดตัวให้มากกว่าเดิม ค้างไว้ตรงนี้ ห้าลมหายใจ ทุกลมหายใจออกให้บิดตัวให้มากกว่าเดิมค่ะ หลังจากครบห้าลมหายใจแล้วนะคะ วางมือลงที่พื้น ยกส้นเท้าขึ้นมา ก้าวเท้าซ้ายไปข้างหลังกลับไปท่าสุนัขก้มค่ะ ง่ายๆใช่ไหมคะ เพราะว่าเราค่อยๆฝึกกันทีละขั้นทีละขั้น ถ้าเกิดว่าเราก้าวไปขั้นนี้แล้วรู้สึกว่าวันนี้พอแค่นี้แล้ว ก็โอเคค่ะ แต่ว่าถ้าเรารู้สึกว่ายังไปต่อได้นะ เราก็ก้าวขึ้นไปก้าวขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกต้องฝึกเป็นประจำสม่ำเสมอ นอกจากจะทำให้ผลประโยชน์ออกมาเห็นได้ชัดแล้ว ก็ยังจะทำให้เราสามารถก้าวเข้าไปได้รวดเร็วแล้วก็มั่นคงกว่าเดิม ท่านี้อย่างที่บอกนะคะก็จะช่วยกระชับไม่ว่าจะเป็นขาหน้าท้อง ช่วยกระตุ้นระบบการขับถ่าย กระตุ้นระบบการย่อยอาหารเหมือนดีท็อกซ์เลย แต่ว่าไม่ต้องควบคุมอาหารดีจะตายใช่ไหมคะ <laughs> เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาดูกันนะคะว่าโยคะสีชมพูจะเป็นท่าอะไร แล้วก็จะมามีประโยชน์ต่อความสวยความงาม ความอ่อนวัยของสาวๆได้ยังไง ฟ้าร้อง ฝนตกแล้วไปเก็บผ้าก่อนนะคะ <laughs> วันหลังเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ